สาวเผยนาทีชีวิต พักผ่อนน้อย โหมงานหนัก ไม่กินข้าว จู่ๆล้มตึงทั้งยืน กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากมีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ชื่อกัน CNPW โพสต์คลิปนาทีชีวิตของตัวเอง ขณะกำลังยืนเก็บของอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์แต่จู่ๆเจ้าตัวล้มไปนอนกองบนพื้น สร้างความแตกตื่นให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ ต้องรีบเข้ามาช่วยโดยด่วน เจ้าของคลิปได้เปิดเผยว่า ตนเองพักผ่อนน้อย ประกอบกับวันที่เกิดเหตุไม่กินข้าว หักโหมทำแต่งาน ผลสุดท้ายก็เป็นดังในคลิป ยอมรับว่าตอนนี้เข็ดแล้ว เตือนตัวเองครั้งแรกในชีวิต ใครชอบพักผ่อนน้อย ไม่กินข้าว หักโหมทำแต่งาน ระวังจะเป็นแบบเรานะ เข็ดแล้ว เจ้าของคลิประบุ